วันนี้ห้องข่าวลูกทุ่งนะคะ ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์พี่สุรชาติเกี่ยวกับอาการของพี่สุรเดชก่อนที่จะเสีย
ครับ
มากครับ
ชีวิตอะค่ะ
อ๋อครับก็สุรเดชเนี่ย
ขอบคุณเสียงปรบมือและรางวัล
รักษาตัวมาก็เป็นเวลาเกือบสามสิบปีแล้ว
ที่ พี่สาวได้มอบเป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ
นะครับในช่วงหนึ่งที่
ศิลปินนะครับขอบคุณกลุ่มศิลปินทุกท่านนะครับขอบคุณไปยังแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่วันนี้
ผมให้ไตไปเนี่ย ยี่สิบกว่าปีเนี่ย
ค่ะ
ก็
นั้นมาร่วม
ไม่ต้องฟอก
ให้ความรักนะครับแก่ครอบครัวของ
เพราะว่าผมให้ไตไปในตั้งแต่ปีสี่สิบ
สมบัติเจริญนะครับ
อ๋อแบบบริจาคไตไป
นะครับปีปี
ลำดับ
ใช่ไหมคะ
สี่สิบ
ต่อไปครับท่านผู้เกียรติที่เคารพเป็นนักร้อง
มา จนกระทั่ง
น้องสาวของคุณอ้อย
เมื่อ ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับปีหกห้าเนี่ย
ไฮเทคอ๋อเมื่อกี้คนพี่นี่คนพี่มีน้องด้วยเหรอนี่คนนี้
ไตที่ให้ไปเนี่ยมันเสื่อม
ค่ะ
ชื่อกล้วยไข่
พอมันเสื่อมเนี่ย น้องก็ต้องกลับมาฟอกกันอีก
กล้วยไข่นี่คือสัญลักษณ์ของเมืองกำแพงเพชรถูกต้องครับ
นะครับกลับมาฟอกกันอีกครั้งหนึ่งแต่
ค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อกล้วยไข่ไฮเทค
ในครั้งนี้เนี่ย เพิ่มวันในการฟอกเลือดฟอกเป็นอาทิตย์อาทิตย์ละสาม
กับเพลงชื่อ ผู้ชายในฝัน
บ่อย
วัน
เชิญครับ
ขึ้น
บ่อยขึ้น
ค่ะ
นะครับก็มีอาการ ในช่วงระยะเวลารักษาตัวมาเนี่ยก็จะมี บางส่วนที่ต้องตัดทิ้งออกไป อย่างถุงน้ำดีบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็ต้องตามสภาพของคนเป็นโรคไต
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับจนกระทั่งมา มีการแน่นหน้าอก แน่นจุกท้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็โทรคุยโทรบอก แล้วก็วันที่เขาเสียชีวิต ก็ไปฟอกเลือดปกติ แต่ในช่วงขณะกำลังฟอกเลือดเนี่ย ก็เกิดอาการช็อก นะครับอาการช็อกขึ้นมา หัวใจหยุดเต้น หมอก็ปั๊มหัวใจไม่ขึ้น
ค่ะ
แต่พอขึ้นมาแล้วเนี่ยเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ ความดันต่ำลงก็เลยหยุดเสียชีวิตไป
แล้วสำหรับวันนี้ที่มีคอนเสิร์ตมาในวันนี้ค่ะคือพี่น้องชาวลูกทุ่งมาช่วยกันแบบไหนคะ
คือไม่ได้บอกเลย
ของดีมาก
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้โทรบอกใครทั้ง
รับรางวัลหน่อย
อ๋อไม่ได้เตรียมเขาจัดการเลย
นั้นเพียงแต่ว่าผมโทรมาที่วัด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ หลวงพ่อเนี่ยผมสนิทกับที่วัดรางหมันมาก
ค่ะค่ะ
หลวงพ่อไม่ได้เปิดเครื่อง ผมก็เลยโทรหาลูกศิษย์อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งลูกศิษย์คนเนี้ยเขาสนิทกับน้องชายผมผมก็บอกว่า ไปดูไปหาหลวงพ่อให้หน่อย
ค่ะ
กิ้งก่องเสียแล้ว เขาก็ถามว่าอ้าวพี่กิ้งก่องเสียแล้วเหรออ่าเขาก็เลยเอาไปลงในเฟซบุ๊ก พอลงเฟซมันก็เลยรู้กันไปหมด
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วทุกคนก็มาเพราะว่าผมถือว่าน้องผมเนี่ยออกจากวงการมาก็เกือบสี่สิบปีแล้วอะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ บางคนไม่รู้จักเลย นะครับแต่พอเขารู้เขาก็มาเขาก็บอกว่าน้องหัวหน้ายังไงก็ต้องมา น้องพี่ผมก็ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็คือน้ำ
ก็จะดีใจมาก
น้ำใจของพี่น้องชาวนักร้องด้วยกัน
ใช่คนลูกทุ่งทุกสาขาเลย
ค่ะ
นะครับทั้ง ที่เล่นดนตรีด้วยกัน
ค่ะ
นะครับเจ้าของเครื่องเจ้าของเวที นักร้องต่างๆแม้แต่ สมาคมตลก
ค่ะ
สมาคมนักแต่งเพลงเนี่ย
ค่ะ
ก็มาช่วยกันหมดเลย
ค่ะ
แต่ว่าถือว่าปลื้มใจมากนะครับดีใจแทนน้องชายด้วยที่ว่าทุกคนเนี่ย ให้ความสำคัญเขา อันนี้อันนี้ถึงเรียกว่าน้ำใจของคนลูกทุ่ง
ก็ฝากขอบคุณถึง คนที่อยู่เบื้องหลังในการจัดงานนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อครับก็ก็ต้องขอบคุณไปทั้งแฟนๆเพลงนะครับแฟนๆเพลงที่ไม่ได้เจอกันมานานมากเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็มากัน นะครับแล้วก็ขอบคุณสมาคมตลกสมาคมนักร้องสมาคม นักแต่งเพลงนะครับเจ้าของค่ายเพลงเจ้าของโฟร์เอ็กซ์ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมานานนะครับ ในห้างมานิตศรีเลี้ยงนะคุณอ้อมานิตอังคีนันท์แล้วก็อีกหลายๆท่านด้วยกันนะครับที่มานั่งฟังในการสวดอภิธรรม
ค่ะ
นะครับถึงว่าวันเผา วันวันประชุมเพลิงไม่ได้มา
ค่ะ
แค่มามาฟังสวดอภิธรรมก็ดีใจแล้วต้องขอบคุณ แทนสมบัติเจริญทุกคนด้วยเลยนะครับขอบคุณมากเลย
เสียดายจัง ผู้ชายยังกลับครับกล้วยไข่ให้เพชรครับ
ครับขอบคุณมากครับ
จังหวัดนครปฐมนะก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงโดยท่านอธิการสมศักดิ์อินโท นี่ก็เป็นอุปการะของเรามาตลอด ก็ในนามของ